ข้อที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะคะ เราจงมีความสุขณตอนนี้เลยนะคะ เราอย่ารอให้เราไปถึงเป้าหมายของเราก่อน เราถึงจะมีความสุข วันนี้ลองย้อนอดีตไปดูค่ะ ที่ผ่านมานั้นเรามีความสุขกับเรื่องอะไรบ้าง และเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เรามีความสุข จงคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆนะคะ คิดถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเพราะอะไรคะ ถ้าเรามีความสุขอะค่ะ ความสำเร็จมันก็ง่ายนิดเดียว เพราะความสำเร็จเขาชอบคนที่มีความสุข ฉะนั้นวันนี้เราจงมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ เรามีความสุข เราเห็นอะไรเราก็สุข เราเห็นอะไรนะคะ เราจะทำอะไร เราก็จะทำด้วยความสุขของเรา ฉะนั้นวันนี้ฝึกให้ตัวเองมีความสุขณปัจจุบันนี้ ถ้าเราคิดไม่ออกเราก็ย้อนไปดูในอดีตของเรา เรื่องอะไรบ้าง สิ่งไหนบ้างที่ทำให้เรามีความสุข คิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ และเราจะมีความสุขเองนะคะ กุญแจสิ่งที่สำคัญที่จะทำเราไปถึง